สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทาโกะเองนะคะ วันนี้ทาจะมาบอกว่าทาจะมารีวิวของดีๆของ Karmart ค่ะ เพราะว่าทาลองใช้แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์นี้ดีมากๆเลย ก็มาเลยนะคะ เริ่มกันที่ นี่ KTL Glutathione นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มกลูต้าแล้วก็ทำให้ปรับผิวขาวเนี่ยให้ขาวขึ้นในทันทีนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยขาววิ้งกันตั้งแต่แรกใช้เลย ไม่ต้องรอเพราะว่าครีมกันแดดปกติเนี่ย จะต้องรอใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวทาจะทาให้ดูว่าวิธีทามันมีเคล็ดลับในการทา ทายังไงให้สวย เริ่มต้นด้วยที่นี่เลย เจอเก้นนะคะ ทาใช้ Age Defy นะคะ ก็จะบีบเจอเก้นก่อนนะคะ นี่ผิวไทยไม่ทาอะไรเลยนะ นี่ผิวปกติ ปุ๊บทาก็ทาเจอเก้นก่อน ทาเจอเก้น โดยที่ทาจะทาให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ต้องทา เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่าความแตกต่างของการทากับไม่ทามันเป็นยังไงนะคะ พอเราทาเสร็จปุ๊บ ทาเจอเก้นเสร็จปุ๊บ เราก็นี่เลยอุ้ยเปิดไม่ออก นี่เลย เอาอันนี้มาเปิดจึ๊บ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  แล้วก็ บีบใส่มือนิดเดียวพอนะ เสร็จปุ๊บก็มาขยี้ที่มืออย่างนี้ แล้วก็ตบ ทาแล้วก็ตบทาแล้วก็ตบอย่างเงี้ย เนี่ยให้มันเข้าผิวอะ ไหน ขาวขึ้นเลย ไม่ต้องรอ <laughs> คราวนี้เราก็จะไปขาวกันข้างนอกนะจ๊ะนี่แหละเคล็ดลับดีๆของทานะคะสองอย่าง เจอเก้นกับเคที่แอลคูต้าไทโอนะ สุดยอด เก๋ไก่สไลเดอร์ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว